สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาหุงข้าวเหนียวนะครับ ในหม้อหุงข้าวใบเล็กนะครับ เราเคยทำแล้วแต่ว่าเป็นหม้อหม้อหุงข้าวใบใหญ่ คราวนี้จะเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแบบใบเล็กนะครับ ตอนนี้เรามีข้าวเหนียวเขี้ยวงูอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอาจากตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันหมดไปก่อนนะครับ แล้วเราก็มีถ้วยหนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวเราก็กะปริมาณตวงใส่ถ้วยเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมใส่ข้าวเหนียวลงไปเต็มถ้วยเลยนะครับ ท่านมีภาชนะอะไรก็กะเอาปริมาณเอานะครับ ขนาดนี้นี่ก็กินได้ประมาณ สองสาม คนนะครับ มาเลยครับ เริ่มกันเลย ก็เหมือนกับหุงข้าวสวยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไปซาวน้ำก่อนหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับหม้อหุงข้าวเล็กของเรานะครับ ใบเล็กมาก เห็นไหมครับ ใบเล็กกว่าฝ่ามืออีกนะครับ ข้าวใส่ไปเลยนะครับ นี่แล้วเราก็มาใส่น้ำนะครับ ซาวข้าว ซาวน้ำทิ้งหนึ่งครั้ง ซาวเอาฝุ่นละอองทิ้งหนึ่งครั้งนะครับ คนๆให้ฝุ่นละอองมันลอยขึ้นมานะครับ แล้วก็เทน้ำทิ้งไปนะครับ ระวังข้าวจะหล่นนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เติมน้ำนะครับ สำหรับข้าวเหนียวเนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำเหมือนกับทำข้าวสวยนะครับ สำหรับข้าวเหนียวเนี่ยเพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันจะนิ่มกว่าพวกข้าวสวยอยู่แล้วนะครับ นิ่มกว่ามากๆ เพราะฉะนั้นน้ำที่ใส่เนี่ยสังเกตดูเพื่อนๆมีข้าวแค่ไหน เพื่อนๆก็ใส่น้ำเข้าไปแค่ระดับระดับข้าวพอนะครับ นี่ครับผมระดับข้าวพอนิดๆเลยนะครับ นี่อาจจะเกินมาเยอะไปนิดนึงเดี๋ยวผมเล็นออกทิ้งหน่อยอ่าเห็นไหมครับ พูดง่ายๆว่าน้ำมันจะปิ่มๆข้าวเหนียวเลยนะครับ เอาอีกหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนใครเพื่อนๆเขย่าดูนะครับ มันออกจะร่วนๆนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ แต่น้ำเนี่ยเหนือข้าวเหนียวขึ้นมาหน่อยเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ ผมจะลองเล็นๆให้ดูเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นน้ำไหม เห็นไหมครับ มันจะเหนือข้าวขึ้นมานิดเดียวจริงๆ เห็นไหมครับ ไปเดี๋ยวเราไปหุงกันครับ นี่ครับหม้อหุงข้าวน้อยของเรานะครับ เรียบร้อยครับข้าวเหนียวหม้อเล็กของเรานะครับตอนนี้ก็ สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ ดู รูปทรงแล้วพอดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ แต่สำหรับข้าวเหนียวเนี่ยจะมีขั้นตอนเพิ่มอีกนิดนึงนะครับคือเราจะต้อง เอ่อเขาเรียกว่า ควักควักกวนกวนมันเอาพริกก้นหม้อขึ้นมาด้านบนเอาด้านบนลงไปข้างล่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องเคี่ยวมันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะยกลงมาเคี่ยวนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับเหนียวกำลังดีเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ พยายามขูดออกมานะครับ มันอาจจะมีส่วนเล็กๆที่ติดบ้างนะครับแต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆมันก็จะ หลุดออกมาเป็นก้อนก้อนเดียวเลยก็คือว่ามันจะไม่ติดหม้อเราเลยนะครับ เห็นไหมครับ เรียกว่า เราก็จะได้ข้าวเหนียว กินประมาณสักสองคนกินสักทั้งวันได้ครับกินเล่นๆได้ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาพรมนิดนึงนะครับ นี่ครับผม ใส่น้ำมาแค่ทัพพีนี้แค่นั้นแหละนะครับ เพื่อลดความเหนียวมันหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวพอเก็บไว้นานๆเช่นเก็บไว้ทั้งวันเนี่ย มันก็จะแห้งนะครับ ครับเท่านี้พอแล้วครับ แล้วเราก็ ปิดฝา อุ่นต่อไปสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทานได้ครับผม นี่ครับ อุ่นไฟต่อไปเรื่อยๆนิดหน่อยนะครับ สัก ห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ถอดปลั๊กได้ก็พร้อมทานแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆ เวลาผ่านไป สามสี่ ชั่วโมง นะครับ นี่คือข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวเราเหนียวหนืดๆเลยครับ นะครับ เยี่ยมมากเลยครับข้าวเหนียวจริงๆเลยครับอร่อยเหมือนกับ ที่นึ่งด้วยซึ้งเลยนะครับ นี่ครับ กินกับลาบหมูของเรานะครับที่เราทำไว้